สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับวิวแล้วนะคะเอพลัสวัสดุ วันนี้วิวจะมาแนะนำและเปรียบเทียบตะแกรงไวร์เมชนะคะ ซึ่งมี 2 รูปแบบด้วยกันก็คือแบบม้วนและแบบแผง และแบบไหนล่ะที่เหมาะกับงานของคุณ แบบแรกที่จะพูดถึงจะเป็นตะแกรงไวร์เมชแบบแผงนะคะ ซึ่งแบบแผงเนี่ยสามารถสั่งผลิตได้ตั้งแต่หน้ากว้างที่ 2 เมตร ถึง3เมตร50 มาดูความยาวนะคะ ก็สามารถผลิตได้ตั้งแต่ 6 เมตร ถึง 10 เมตรเลยค่ะ ตะแกรงไวร์เมชจะมีลวดอยู่ 2 ประเภทนะคะ เป็นลวดข้ออ้อยหรือลวดกลมนะคะ ส่วนมาตรฐานเนี่ยตะแกรงไวร์เมชจะมีมาตรฐานมก 737-2549 นะคะ ส่วนความห่างของตาสามารถสั่งผลิตได้ที่ตา 10 คูณ 10 15คูณ15 แล้วก็ 20คูณ20 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความโตของลวดเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายความหนา เริ่มต้นที่ 3.6 เป็นต้นไปนะคะ จนถึง 12 มิล และเมื่อไหร่ล่ะ ที่เราควรจะต้องใช้ตะแกรงไวร์เมชแบบแผง ตะแกรงไวร์เมชแบบแผงนิยมใช้สำหรับพื้นที่ต้องการความแข็งแรงสูง เช่น พื้นคอนกรีตภายในโรงงานที่ต้องรับน้ำหนักเยอะๆ หรือพื้นที่มีบริเวณกว้างอย่างลานจอดรถ หน้างานก็สามารถนำไปติดตั้งได้ทันที ไม่จำเป็นจะต้องมาตัดหรือประกอบหรือต่อหรือทาบหน้างาน ถ้าใช้แบบแผงก็ติดตั้งได้เลยรวดเร็ว แต่ติดอยู่นิดเดียวตะแกรงไวร์เมชแบบแผงเนี่ยจะมีความยากเรื่องการขนส่งนะคะทำให้การขนย้ายหรือโยกย้ายต้องใช้รถใหญ่ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าแบบม้วนโดยทั่วไป ทีนี้ก็มาดูตะแกรงไวร์เมชแบบม้วนนะคะ ทีนี้มาดูสเปคของตะแกรงไวร์เมชแบบม้วนกัน ก็คือหน้ากว้างที่ 2 เมตรถึง3เมตร50นะคะ ส่วนความยาวต่อม้วนเนี่ยสามารถผลิตได้ถึงตั้งแต่ 10 เมตร จนถึง 50 เมตรค่ะ ส่วนประเภทของตัวลวด เรามีลวดแบบข้ออ้อยและลวดกลมนะคะ ทั้ง 2 แบบก็จะมีมาตรฐานมกรองรับ ถ้ามาดูเรื่องความห่างของตาเนี่ยจะมีตั้งแต่ 10คูณ10 เซน 15คูณ15 และ 20คูณ20 เซนค่ะ ส่วนขนาดของลวดเนี่ยก็จะมีเริ่มต้นที่ 3.6 มิลนะคะ ขึ้นไปจนถึง 6 มิลเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ก็มาดูกันว่าแล้วทำไมตะแกรงไวร์เมชแบบม้วนถึงยังคงเป็นที่นิยมและเลือกใช้งานกันมากที่สุด อย่างแรกเลยเนี่ยตะแกรงไวร์เมชแบบม้วนเนี่ยก็มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ สามารถดัดโค้งได้ใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ทั้งกับพื้นที่ที่ไม่เรียบหรือมี slope ต่างๆ ตะแกรงไวร์เมชแบบม้วนก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะคะ เพราะว่าตะแกรงไวร์เมชแบบม้วนเนี่ยจัดเก็บง่ายขนส่งง่ายค่ะ ประหยัดพื้นที่ในการจัดส่ง เป็นที่นิยมในท้องตลาดและหาซื้อง่ายตามท้องตลาดร้านค้าร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป จะเลือกใช้ตะแกรงไวร์เมชทั้งทีก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมตามหน้างานนะคะ ไม่ว่าจะแบบม้วนหรือแบบแผงมีข้อดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่แบบไหนที่จะเหมาะสมกับงานของคุณ
สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เอพลัสวัสดุ ติดต่อทาง LINE แอดได้ที่ @วัสดุ for you หรือโทรเข้ามาที่ 095-598-2658 เอพลัสวัสดุ วัสดุก่อสร้าง เคียงข้างช่างไทย เราคือผู้ช่วยในการจัดหาวัสดุก่อสร้าง คัดสรรคุณภาพจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ